ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องพัน บ้านนา มื้อนี้ผมสิ เอาบัวลงร่องครับ FC เพิ่นอยากเบิ่งขั้นตอนที่เอาบัวลงร่องการเพาะครับ นี่ครับบัวหัวบัวผม นี่ครับ นี่ ลงหลายร่องอยู่มื้อนี้ ร่องที่ผมเอามาพึ่งแหละครับที่เก็บสายไป พอดีพึ่ง กับซ้ำพึ่งเอาฝน
ฝนตก
ฝนตก เก็บบ่ทันก็เลยปล่อยเลย นี่ครับ บ่ลงเดี๋ยวมันสิ เสียเพราะว่าถือฝนกับงอกไหมครับนี่ เบิ่งได้ครับนี่ ถือฝนกับงอก ฝนสองมือนี่ครับนี่
งอกเลย
นี่งอกเลยนี่แม่ ธรรมดาผมสิเซไว้คืนนึงครับอันนี้บ่ต้องเซแล้วเสียลงล่าง ไปลงล่างในกระบะปูนแล้วก็สิลงร่องเลยครับ พูดนะ พูดนะครับ ขึ้นดีครับ ถือความชื้นบ่ได้เลยขึ้นเลยไหม ครับ อันนี้ก็เริ่มขึ้นน้อย
ก็เริ่มขึ้นเหมือนกัน
เริ่มขึ้น นี่ครับ
แม่บ่เห็นดอก
นี่ครับ เห็นเพิ่นเห็นอยู่ บ่แม่นขึ้นแต่หัวใหญ่เด้อครับ หัวน้อยก็ขึ้น นี่หัวน้อยขึ้นครับ นี่
แม่บ่เห็นบ่
หัวน้อยขึ้นคือกันมันขึ้นแต่หัวใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ หัวน้อยก็ขึ้น ขนาดบ่ได้แช่น้ำแหม ถือฝนถือความชื้นบ่ได้เลยขึ้นเลย ป่านนี้ผมสิเก็บหัวบัว ไปล้างมันครับ ครับ ตัวนี้ก็เริ่มขึ้นแน่ ไปลงร่องก่อน เอาไว้ยาวกว่านี้บ่ได้ครับเดี๋ยวนอมันหักเสียดายมัน เอาปุกจีนี่ล่ะสิได้ไว้แน่ ย่านฝนสิมามืดมาอีกแล้วนี่ ทำตาเขาฝนพี่น้องเอ้ย เก็บบ่ทัน ก็ เริ่มเปียกเราก็เลยปล่อยเลย ผมล้างแล้วครับนี่ เนี่ยผมมาล้างแล้ว ที่ใส่เข่งมาจากพุ่นแล้วครับ มาล้าง นี่ครับ นี่ครับ ล้างสะอาด พอเขาตากนั้น ฝุ่นมาตกใหม่อีกเขาก็ต้องล้างอีก มื้อนี้ก็ลงหลายร่องอยู่ครับ อันนี้จะเที่ยวลง ร่องแล้วครับอันนี้ นี่ครับ ร่องนี่ผมล้างแล้วครับล้างสะอาดแล้ว แปรงถูอย่างดี นี่ครับ เอาหัวใหญ่ๆใส่ หม้อปิดน้ำไว้ เวลาเขาเปิดน้ำมันสิบ่ได้ตัวน้อยสิบ่ได้ อุดแล่นไปอุด เอาตัวใหญ่ห้องไว้ นี่ครับ โทษเด้อ นี่เอาทางนี้โลครับ นี่ครับจัดดีๆในจะน้อย นี่ครับ นี่ครับส่งลูกค้าให้แล้วมีแต่งามสิเหรอครับ นี่ครับ
มันเน่าบ่ดิ
บอพะนะ นี่ครับเลี่ยงสิเหรอครับผม นี่ครับ นี่
เขาสิใส่ที่หลังที่หลังได้อยู่บ่ ใส่น้ำก่อนใส่หัวที่หลังได้บ่ ได้อยู่ตัว
ได้อยู่แต่มัน
แล้วแต่
ยากไหม มันโยกแล้วหัวมันบ่นิ่ง เขาใส่น้ำก้อนแล้ว หัวมันบ่นิ่งหัวมันถึงน้ำไปเวลาเขาตีงแล้วนะมันโยกบ่อยู่คงที่นะ แล้วแต่ไผถนัดแต่ผม ชอบ ผมมักจังซี่แหละเพราะว่ามันใส่น้ำทีหลัง ผมเคยใส่ก่อนแล้ว ใส่ไปแล้วมันเวลาเขาจัดจังซี่มันหนี มันบ่อยู่ กับหม่องแหม
น้ำก็ต้องค่อยใส่ดิ
น้ำเขาก็อย่าเปิดแห้ง
อาสิลอยอะฝนสิมาแล้วเด่น จอดแจ้มาแล้วเด่น
นี่ครับใส่น้ำครับอันนี้ นี่ครับ ใส่น้ำก่อน น้ำนี่ผมก็สิเปิดทิมครับ นี่ เปิดทิมล้างหัวบัวอีกก้อนรอบหนึ่งมันบางที่มันสิมีน้ำมีฝุ่นมีหยังนะครับ นี่ นะครับถอดออกนี่ก็สิไหลเอาไปแล้วครับ นี่ครับพวกฝุ่นพวกหยังก็สิออกไปนี่แหละครับ เขาไล่ฝุ่นออกก่อน น้ำมันสิไหลเองครับ นี่ครับ พอน้ำเบิดแล้วเราก็ใส่น้ำใหม่บัดนี้ น้ำตัวนี้เราเอาเลยครับ ไล่ฝุ่นออก นี่ครับผมก็ใส่ หัวบัวประมาณนี้แหละครับ นี่ บ่ทีบ่ห่างครับ เลี่ยงหัวพอดีครับนี่ ครับ ผมก็เปิดน้ำออกจนเบิด แล้วผมก็สิปิดก็สิใส่น้ำ นี่ครับค่าซ้ำนี่มันสิบ่หักดอก หักก็ส่วนน้อย ครับ คือเฮามาเขาล่ะครับ นี่ครับ วันนี้ผมก็สิปิดเพราะน้ำมันไหลออกเบิดแล้ว ปิดบัดนี้สิเอา น้ำตัวนี้เอากิ่งเลยครับบัดนี้ ตัวนี้ก็สิเปิดออกคือกันล่ะครับ ครับตัวนี้ก็เปิดออกคือกันล่ะครับ พอดีกอไผ่เพิ่นในน้ำพอดีเลย นะครับไหลออกไปนี่แล้ว นี่ครับ เบิ่งเด้อครับ เอาไล่ตัวนี้ออกก่อน มันมีน้ำฝุ่นนั่นนะ ผมไล่ไปรอบนึงแล้วครับ บัดนี้เอาแท้ นี่ครับผมสิใส่หัวก้อนจังซี่แหละผมสิใส่น้ำหลัง เวลาเฮาขยับคันมันมีน้ำแล้วสิโยกหัวมันบ่อยู่คงที่ แบบนั้นผมก็ลองเบิ่งแล้ว นี่ครับน้ำ สิเอาซ้ำนี่แหละครับ เพราะว่าไอ้ ถุงพลาสติก มันสิขึ้นมาโผล่พอดี อย่าให้มันซนน้ำ อย่าให้หลายแฮงหลาย น้ำอยู่ส่ำใดมันสิขึ้นส่ำนั้นแหละครับ นี่ผมเอาส่ำนี้ มันสิบ่ได้ซน สิขึ้นมาพอดี ใบสิบ่ได้ซ้ำครับ นี่ครับ เฮา อยู่ประมาณ 6 มื้อ 6 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่ง เฮาออกมา เฮาสิ ตักเอาออก เปิดออก ตักคราบก่อนครับ มันสิมีน้ำ มีคราบอยู่ผิวน้ำนี่ เฮาตักคราบออก เอา ขันก็ได้ครับ บ่ขันก็เอาแนวตักลูกยุงอะครับ คลิปนี้จบส่ำนี้แล้วครับผม ขอฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับ จะได้มีกำลังใจ กดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อครับ ครับ สวัสดีครับผม